สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูนกนะครับที่บริเวณป่าละเมาะข้างๆกับหนองกระมัล บ้านกระมัลพัฒนาอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับใช้กล้องตัวใหญ่ซูมเอานะครับเดี๋ยวผมจะซูมมาให้ทุกท่านดูนะครับนกอีโก้งนะครับเป็นนกอีโก้งนะครับ อ่ะนี่ครับ ก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับดูมันมา หากินกันนี่เยอะเลยครับนี่ นกอีโก้งครับ บริเวณแห่งนี้นะครับจะเรียกว่าหนองกระมัลนะครับเป็นป่าละเมาะข้างๆหนองกระมัลบ้านกระมัลพัฒนาอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับซึ่งเป็น แหล่งดูนกน้ำนี่ชั้นดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับนกเยอะนะครับ มีนกสวยๆให้ดูกันเยอะเลยนะครับ นี่ครับนกหากินกันสวยเลยครับ สวยงามมากๆครับนกนกอีโก้งนะครับ นี่ผมใช้กล้องซูมมานะครับ เป็นกล้องวิดีโอ Panasonic นะครับถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือเนี่ยไม่มีทางทำได้แบบนี้นะครับคุณผู้ชม